ยาเอ้ยวันนี้มาลูก
มันเหลืออีกสองลูกเองนะที่ยังแต่คนนี้กินใหญ่เลย
จานจ้า
ไม่เหลือแล้ว ยาเอามาแอบให้กันยาบ้างได้ไหม
อะไรนะครับ ได้ครับ เอาตรงนี้ดีกว่ารุดได้รุด
กันยาลูกหนูกินลูกเงาะไหมคะ
อองง้อเลย
ค่ะ
มีไหมขอหน่อยขอหน่อย
เอาไปคุยให้เอาเงาะให้น้องกินได้ปะ
ตรงนี้ดีกว่ารุด
ไม่ถึงเลยค่ะ
เลยนะใช่ไหม ไม่มีครับ
ตัวโตขึ้นเยอะลูกเอ้ย นี่ฟูป่องเลยลูก สาวน้อย180ใช่ไหม ยังไงลูกกินไปเพื่อ
จะกิน
อ๋อเหมือนในรถที่เคยมีอยู่
เดี๋ยวป้าแกะ
เมคาน่าจะกินทั้งลูกคุณนะ
เดี๋ยวป้าแกะให้ลูกป้าแกะให้เธอฉันแกะให้
ใส่เลยครับคุณนะใส่
คนนี้เมื่อกี้กินไปอันนั้นแล้วชอบคนนี้ชอบ ชอบใช่ไหมคะ
เตรียมเสื้อผ้ามาถึง 3 ชุดไหม
นี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เพราะว่าต้องเปื้อนแน่เลย
บอกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าที่ประชุมเปื้อน
เดี๋ยว ว้าย รอก่อนแกะเม็ดไม่ทันแล้วเอ้า อร่อยใช่ไหม
คุยวันนี้หน่อยว่า ได้
ไอ้กันยาเรามากินไหมลูก
กัญญากำลัง safe zone กำลังกินนม
ยายคนนี้ไม่ยอมไปแล้ว
คุณเอกครับคุณนะกัญญากินนมอยู่
เมคาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวดิ ไม่พอ
นี่พอ
ไม่พอลูก ไม่พอว่าง่ายไหมคะ ไม่พอว่าง่ายไหมไม่ง่ายหรอ ไม่พอดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ
ไม่ดื้อแล้วปุ๋ยเป็นไง
ตัวเล็กสำรวจอะไรลูก
มาลูกมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คู่นี้ พ่อลูกคุยกับตุ๋ยแล้วก็วันชาติเนี่ยเขาเป็นพ่อของน้องที่เป็นแม่ทอง
อ๋อวันจะ
อันนี้เขาเป็นควาน
ค่ะ
คือหลาน
อ๋อความกับคุณลาเหรอคะ
จากทั่วไป
แต่คารินไม่ช้าแม่ความอยากคารินเขาดูแล แต่เลยค่ะ